สาเหตุที่เรายังควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้นั้นเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะระงับความโกรธได้อย่างแท้จริง มันเป็นเพราะอะไรทำไม เราถึงไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้อย่างจริงๆ มันเป็นเพราะว่าเรานั้น ได้แต่เก็บอารมณ์ ได้แต่ควบคุม ได้แต่กดอารมณ์ เวลาใครทำให้เราโกรธ ใครทำให้เราไม่พอใจเนี่ย เราได้แต่ควบคุมแล้วก็เก็บมันไว้ แต่เราไม่เคยมาชำระล้าง อารมณ์ที่มันไม่ดีที่อยู่ในใจเรา นะ เรากลับ มาที่บ้าน กลับมาที่ห้อง เราก็เอาเรื่องที่เราขุ่นเคือง ไม่ว่าจะเป็นขุ่นเคืองเพื่อน ขุ่นเคืองกับ แฟน ขุ่นเคืองกับในคนในที่ทำงานทั้งหลายเนี่ย ก็เอามาคุ้นคิด เอามาคิดว่า คนนั้นมันด่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ มันทำกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ มันคิดด้วยความ เจ็บแสบ ยัง มันยังคิดด้วยความโกรธ ทั้งๆที่ใน เหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย เราก็ เราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ แต่มันไม่ใช่การชำระล้างอารมณ์ มันเป็นการเก็บเอาไว้ข้างใน มันเหมือนกับกองไฟที่ เราพยายามควบคุมไม่ให้มันลุกลามไปที่อื่น เอาอะไรมากำบังไม่ให้มันลามไปที่อื่น วันไหนที่เราเผลอหมดที่กำบัง หรือที่กำบังมัน โดนทำลายไปเนี่ย วันนั้นไฟก็จะลุกลาม เช่นเดียวกันกิเลสที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ย ไอ้ความโกรธที่มันอยู่ในใจของเราเนี่ย ที่เรายังไม่ได้ออก เรายังไม่ได้ดับมันอย่างจริงๆเนี่ย เราเป็นการแค่คุมมันไว้ไม่ให้มันลามไปที่อื่น แต่มันก็ยังปะทุอยู่ในใจ วันหนึ่งเราเผลอ มันก็จะลุกลาม อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะ ชนะอารมณ์โกรธของเราได้อย่างแท้จริง เพราะว่าหนึ่ง เรายังเอามา เก็บมาคิด เอามาคิดเป็นอกุศลวิตก คิดว่าเขาทำร้ายเรา คิดว่าเขาทำไม่ดีกับเรา อย่างใน เหตุของความอาฆาตพยาบาทสิบประการเนี่ย ก็จะมีอยู่ นะ คิดว่าเขาทำร้ายเรา คิดว่าเขา ทำไม่ดีกับเรา เนี่ยมันมีความยึดมั่นอยู่ มันมี มันมีความยึดมั่นว่ามันทำเรา มันทำของของเรา มันทำคนที่เรารัก เห็นไหม มันก็พอมันไปยึดมั่นอย่างเงี้ย มีอะไรมากระทบเนี่ย มันก็ทำให้เราเกิดความโกรธได้ง่าย ถ้าเราอยากเอาชนะความโกรธได้จริงๆเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องชำระล้างจิตใจของตนเอง ชำระอารมณ์ ไม่เก็บเอาเรื่องที่โดนกระทบกระทั่งเอามาคิด ถ้าคิดก็ต้องรู้ให้ทัน สลายอัตตาตัวตนออกไป นะ อย่าให้ความเป็นเราความเป็นของเรา มันเข้ามาแทรกแซง แล้วก็ให้พิจารณาเห็นโทษของความโกรธว่า คนที่มีชีวิตตกต่ำลงไปทุกวันทุกวันเนี่ย ไปดูในคุกก็ได้นะ ที่มีชีวิตตกต่ำเนี่ย มันก็มาจากกิเลสทั้งนั้นอะ มาจากโลภโกรธหลง มาจากการที่พลั้งพลาดอารมณ์ชั่ววูบ ก็ทำให้ชีวิตผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ได้ ให้ทำสามประการหนึ่ง อย่าเก็บเอาสิ่งที่โดนกระทำเอามาคิด สอง ต้องสลายตัวตนอัตตา พยายามทำตัวตนให้มันเล็กลง การที่เราโกรธมากแสดงว่าอัตตาเรามีมากนะ มีมาก ยึดมั่นมากว่าของกูของเรา มันทำ มันทำเรา มันทำของเรา สามก็คือให้มองเห็นโทษของความโกรธบ่อยๆนะ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีความสุขมากขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องสละละความโกรธให้ได้ ต้องพยายาม ต้องอดทนนะ อย่างที่พุทธสุภาษิตว่าโกธังคตวาสุขังเสติ ชนะความโกรธได้จิตใจย่อมเป็นสุขนะ จิตใจย่อมร่มเย็น ย่อมเบาสบาย คนที่มีความโกรธรุมอยู่ในจิตใจมากๆ ก็จะทำให้เร่าร้อน เป็นทุกข์กระสับกระส่ายนะ นอนก็ไม่เป็นสุข ตื่นก็ไม่เป็นสุข จิตก็เศร้าหมองตลอดเวลา ฉะนั้นให้พิจารณาเห็นโทษของมัน แล้วก็ถามตัวเองว่าเราอยากจะมีความสุขไหม ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราอยากจะมีความสบายใจ เราก็ต้องเห็นโทษของมัน แล้วก็พยายามอย่าให้มันเข้ามาครอบงำจิตใจเรา ถ้ามันครอบงำก็ต้องรีบสละละมันออกไปให้ได้ อย่าให้ความโกรธมันกลายเป็นความอาฆาตพยาบาท